สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็สาวเขียว โอปอนะครับ
สวัสดีจ้า
โอปอก็ทำงานเหมือนกันนะครับ กีฬาเฮ็ดหยังเนี่ย
กลับงานจ้ะ
ครับงานโอ้นะครับ ก็จะมีแผนกเย็บอ้าวเสียออกเอาออกเรียว เดี๋ยวเย็บใหม่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นถุงมือครับพี่น้องครับถุงมือ เย็บวนแล้วก็ต้องเอามากลับแบบนี้นะครับ อีกขั้นตอนหนึงอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปเย็บตรงข้อมืออีกครับพี่น้อง เย็บตรงข้อมืออีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นวิธีเย็บเนาะครับเนาะ แม่บ้านเพิ่นก็จะวนไปแบบนี้นะครับ วนไปตามนิ้วครับผม วนไปตามนิ้วเลย ครับ ตัวนี้ ก็จะเย็บไปเรื่อยๆนะครับวนนิ้วไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นแผนกกลับนะครับ เพื่อนก็จะเฮ็ดน้ำกันกับแม่เพื่อนนะครับ แม่แบ่งเงินให้บ่
แบ่งจ้ะ
แม่นบ่ ล่าสุดได้จักร้อย
200
โอ้เอา นี่ครับได้ค่าแรงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ บอนสีแม่นบ่ทางพุ่นนะ
จ้ะ
ถ้าพ่อแม่ชมเนี่ยเป็นหยังได้บ่
ได้จ้ะ
ไป นะครับพี่น้องไปชมบอนสีของโอปอนะครับเพิ่นปลูกไว้นะครับ พี่น้อง
อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์จ้ะ
ครับนี่ครับตัวนี้จะเพิ่นที่ปลูกไว้นะครับ ครับบอนสีตัวนี้ก็จะเป็นอันไหนนี่ละ
เจ้ากรุงไกเซอร์จ้ะ
เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ ตัวนี้เด้
ต้นนี้ จำชื่อว่าได้
ตัวนี้นะจะเป็น
เหลือง
เหลืองกันตนาบ่ครับคิดว่า
เหลืองกันตาเหลืองกันตา
เหลืองกันตนาเหลืองกันตนานะครับ แล้วก็มีพันธุ์ใดอีก
แล้วก็มีอีเหนา
อีเหนาใส่อีเหนาบ่เนี่ย กำลังปลูกนะครับ สร้างมาแต่ใส่
สั่งมาจากอันลาซาด้า
ก็ สร้างมาจากลาซาด้าเนาะครับเนาะ ก็บ่ทันได้ออกนะครับ พี่น้องตัวนี้ยังนี่
อันนี้ช้างเผือก
ช้างเผือก ช้างเผือก ก็มีหลายอย่างอยู่ครับ ทุกคนเด้อ
ตัวนี้ผีเสื้อ
ผีเสื้อแม่นบ่โอ้นะครับเป็นมือใหม่มือใหม่ มือใหม่อะไรอีกอะไรอีก
สาวน้อยปะแป้ง
เอาใส่แป้งบ่นี่คือบ่เห็น เอาใบขาดบ่นะหรือมันเป็นจังสัน
มันเป็นจังสัน
เพิ่งออก สาวน้อยป่าแป้งนะครับตัวใดอีก
อันนี้เป็นส้นสาวน้อยปะแป้งได้นี่โอ้อันนี้เป็นของสาวน้อยปะแป้งนี่1
ฮะ
2 3 4 5นี่
หาถุงอันนี้เด้
ห้าถุง แม่สาวน้อยปะแป้ง
สาวน้อยปลาแป้งคือกัน โอ
อัน้นี้เป็นของอีเนานี่
ใส่อีเหนา
อันนี้อีเนานี่
อีเหนานี่มี3อ๋ออันนี้เด้
ลูกไม้ป่าก้านดำ
โอ้ตัวนี้คือใบงามใช่ละ ฮะ แม่นบ่นี่
แม่จ้ะ
อันไหนอีกบ่นี่
อันนี้วัวแดง
ฮะ
นี่อันนี้วัวแดงอันนี้วัวแดง
ใส่งัวแดง
นี่
โอ้ซื้อคือบ่ได้มีซื้อปากบ่ทันได้เขียนเด้
กะอันนี้ไงแม่อันนี้แม่
โอ้งัวแดงอ๋ออันเดียวกันเด้นี่
แมนกับอันนี้พ้อ
โอ ตัวนี้งัวแดงอันนี้ได้ล่ะ
อันนี้นกกระทา
เอาใส่นกบ่นี่
เอา
<laughs>
เนี่ยอันนี้นกกระทา
โอ้นกกระทาแม่นเบิดบ่นี่โอ้ฝังไว้หัวไว้นี่บ่
แม่อันนี้ฟังของนกกระทานะฟังของลูกไม้ป่า
พอขึ้นมา พอขึ้นมาก็จะได้เอาใส่กระถางเถ
แม่น
ตัวนี้เด้
ลูกไม้ป่า
ลูกไม้ป่าโอ้เนาะครับเป็น เด็กหน่อยเพิ่นก็อยากปลูกเนาะครับเนาะก็เลย
อันนี้แค่ตัด
เพิ่นก็เลยสั่งมาครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นเคสตัดนะครับกับตัวนี้จะเป็นราคาบ่แพงนะครับแบบเอามาหัดเลี้ยงเนาะครับเนาะกระถางหนึ่งก็30กว่าบาท35 40 50นะครับบ่เกิน ตัวนั้นก็อินทผลัมเพิ่นเอามาวางไว้เนาะครับมีแมวพร้อมอ้าวเนาะ โอปอเพิ่นก็จะเลี้ยงแมวนำล่ะครับพี่น้องแมวสองตัวนี้ก็เพิ่งเอามาเนาะครับเนาะ ชอบเลี้ยงแมว อันนี้พอได้ให้มาล่ะ
อันนี้ย่าย
โอ้ยายเอามา
เอาให้
แม่นบ่ ตัวนี้ซื้อยังเนี่ย
ถุงทอง
ถุงทองอีกตัวหนึ่งเด้
ถุงเงิน
ถุงเงินอ๋อถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองมักเลี้ยงแมวเนาะครับเนาะ
ถุงเงินถุงทอง
หดน้ำหดน้ำพี่น้อง
ไป
เลี้ยงไว้แล้วครับพี่น้องเป็นงานอดิเรกเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นงานอดิเรก ก็อีกจักหน่อยก็จะเฮ็ดออกไปข้างนอกนะครับพี่น้องให้มีลมลำไรจักหน่อยนะครับ โอเคครับผมเมื่อในคลิปนี้ก็น้องโอปอ บ่าวโชคนะครับสาวเขียว แล้วก็แม่นะครับยายก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ต่อไปผมก็จะได้เข้าไปสวนนะครับมื้อนี้ก็พาชมสวนเพิ่นว่าสวนบอนสีเล็กๆของน้องโอปอนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับพี่น้อง น้อยๆนะครับสวนน้อยๆ ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า